สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับ Foremost อีกเช่นเคย เย้ วันนี้นะคะเราก็มาจะมาเล่น เอ่อ Roblox นะคะ เป็น map กินตามสีนั่นเอง ก็คือเรานะคะ สมมุติว่าเราเลือกสีใช่ไหม สมมติว่าเราเลือกสีชมพู เวลาเรากินสีอะไรนะ เราต้องเวลาเราไปซื้อของใช่ไหมเราก็ต้องซื้อแต่สีชมพู แล้วเวลากินก็ต้องกินสีชมพูนะคะ ใครกินได้เยอะสุดถือว่าเป็นผู้ชนะค่ะ นี่ตอนนี้สีชมพูกำลังกิน ถ้าเกิดว่าเราเข้าร่วมอย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือว่าตอนนี้เขากำลังเล่นกันอยู่แล้วก็เข้าไปได้เลย ลองเข้ากันไปเลย จะเข้าไปได้อยู่สีอะไรเนี่ย สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินโอ้โห กินกินกันไปได้ครึ่งทางแล้วทำอาหารค่ะ จะเห็นไหมคะว่าถ้าเรากดทำอาหารเนี่ย อาหารก็จะไปวางอยู่บนโต๊ะ คนที่กินอาหารก็จะกินกินกินกันนะคะ พิงชนะนะคะ สีชมพู มาเกมต่อไปนี่คนที่ชนะก็จะได้มาเต้นอยู่ปรากฏดังนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรารอตาต่อไปนะคะ มาดูกันว่าตาต่อไป เราจะให้เลือกขนาดทีมนะคะ ว่าจะมีทีมกี่คน อันนี้เราขอเลือกเป็นห้าคนนะคะ แล้วมีคนเยอะๆจะได้ช่วยกันเยอะๆนะคะ คือคนสองคนทำอาหารสองคนกิน อีกหนึ่งคนก็ไปช่วยหาอาหาร เอ้ยหาไปซื้อของเพิ่มนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เลือกสีชมพูค่ะ สีโปรด เลือกสีชมพูเพราะว่า เห็นว่าส่วนใหญ่คนที่อยู่สีชมพูนะคะ มีแต่คนเดิมๆ ก็คือคนที่เขาเก่งๆ ว้าว โอเค รอนะคะ สาม สอง หนึ่ง แล้วเขาก็จะขึ้นแผนที่นะคะ ว่าจะเอาอะไรนี้มา ซูชิบาร์ ลูกอม พิซซ่า ฟาร์ม เราจะเอานี้ดีกว่านะคะ ที่มันเป็นอะไรอย่างเนี่ย อะไรปลาที่เป็นเกี่ยวกับสวนสาธารณะนี่ค่ะ เอามัสอันนี้อ่านไม่ได้เลยนะคะ พยายามอ่านหลายรอบแล้ว โอเคค่ะ เราต้องรีบเก็บตะกร้านะคะ อันนี้ อันนี้เราอยู่ในหมวดฟาร์มนะ มีคนโหวตฟาร์มเยอะสุดแล้วก็ต้องเก็บนะคะ เก็บเก็บ อันไหนที่เป็นใส่ลุงรีบเก็บเลย โอเค คืออันไหนที่เป็นสายรุ้งนะคะ ถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มคะแนนแบบสูงแบบว่าเพิ่มรวดเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่ามาเพิ่มทีละอันทีละอัน รีบไปกันนะคะทุกคนต้องรีบไปกินแล้ว เพราะว่าสีเหลืองนำไปแล้วนะคะ ดูค่ะ คะแนนสิบเก้าแล้ว รีบไป นี่ไงคะเพื่อนเรามาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องวางวางก่อน เอาวางทำอาหารทำเลย โอ้ไปช่วยเพื่อนกินดีกว่านะคะเพราะอยู่ สามคนเลย โห นี่เราก็ทำอาหารนะคะตอนนี้อาหารหมดแล้วเราต้องไปซื้อก่อนนะคะไปเอามาเพิ่มลืมหยิบตะกร้าอย่าลืมหยิบด้วยนะ โอ้ยชอบลืมหยิบตะกร้าก่อนเลยเวลาของหมด โอเคไปเติมกันมา มีอะไรบ้าง อ่าไม่มีเลยอ่ะมีอันไหนเนี่ยเวลาของหมดแตงโมมีไหมแตงโมไม่มีสับปะรดมีไหมไม่มีมีเพื่อนหยิบมาแล้วนั่นเองก็ว่าทำไมหาไม่เจอ โอเคเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันดีกว่า โอ้ ดอกทานตะวันเอ้ย สีชมพูชนะเย้ในที่สุดสีเราก็ชนะนะคะอู้นี่นะคะก็จะปรากฏเลยอันนี้คือตัวดิฉันเองนี่อันนี้คือตัวดิฉันนะคะ นี่คือทั้งหมด อ่ะขอเลือกสี่คนนะ ฮัลโหล โอเค สีชมพูค่ะเหมือนเดิมเพราะว่าเราชอบสีชมพูนะคะ โอเค แต่ว่าจะบอกนะคะว่าคลิปนี้อาจจะไม่ตัดต่อเยอะนะคะเพราะว่า เอ่อ ไม่มีเวลาว่างตัดต่อเท่าไหร่นะคะตัดต่อเพราะว่าตอนถ่ายคลิปก็ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่เลยยังขำเสียงนู่นเสียงนี่ก็จะไม่ค่อยได้ใส่เลยนะคะเพราะว่าไม่มีเวลาว่างเท่าไหร่นะ โอเคตอนนี้นะคะเราเลือกพิซซ่านะแล้วซึ่งพิซซ่าก็ได้เป็นอันที่เออ ได้เป็นอันที่ทุกคนต้อง ใช้นะคะโอ้เราต้องใช้มอไซค์เราต้องนั่งมอไซค์ไปทุกคนเราต้องนั่งมอไซค์ไป โอ้โห ต้องนั่งมอไซค์เข้าไปซื้อเลยนะคะเนี่ย หรือว่าอะไร อ๋อ จอดมอไซค์เหรออ๋อใช่ค่ะจอดมอไซค์โอ้โหคนเลยจะเข้ามอไซค์ โอ้ตรงนี้ก็จะมีแซนด์วิชสีชมพู อ่ามี อืม นู่นของใส่รุ้งนี่เก็บเลยนะคะเพิ่มคะแนนให้เรา สีชมพูเต็มเลยตรงนี้ เก็บมาให้หมดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอาชิบชิบ นี่เพิ่มมาอีกแล้วทุกคน นี่ทุกคนบรอกโคลี่สีชมพูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมีใครเคยเห็นบรอกโคลี่สีชมพูไหม น่าจะไม่เคยเห็นนะ ต่อไป ไก่ นี่ทุกคนเราเจอไก่อีกแล้วไก่สีชมพูปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้อะไรไอติมมีไหมไอติมสีชมพูไส้กรอกอุ้ยกุ้งอันนี้กุ้ง กุ้งนะคะกุ้งสีชมพูเก็บได้ไหมเนี่ยอันนั้นสีม่วงแน่เลย เอา โอ้โห แล้วว่าเราต้องไปแล้วนะคะ นั่งรถไป ต้องนั่งรถไป ปิ้ว ไปเลยไปเลยไปเลย ต้องนั่งรถไปนะคะ มันไกลมาก โอเค จอด โอเค ทำการวางลงนะคะ วางของลงและรีบทำอาหารด่วนๆเลยตอนนี้ ต้องรีบกินเลยนะ คนกินเนี่ย โอ้โห ยาวมากเลยค่ะ สีชมพูสงสัยชนะแน่ๆ เพราะตอนนี้สีเหลืองทำการไปซื้อของแล้วนะคะ แล้วก็ได้เวลา ทำอาหารมีสองคน อีกสองคนน่ะ อีกสองคนหายไปไหน อีกสองคนน่าจะนี่ไงคะ อันนี้มาอีกแล้วหนึ่งคน มากินอาหาร ต้องรีบมากินนะคะ ชนะแน่ๆเลยค่ะทุกคน แบบนี้ยังทำอาหารไม่เสร็จแน่ๆ มีคนมาทำอาหารเยอะมาก อาสลับเอาไปกิน เป็นคนที่กินไวมาก ครับ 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 โอ้โห ตอนนี้ไปหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ปาไปหนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว อ้าว อาหารหมดแล้วทุกคน แต่ไม่เป็นไรเหลืออีกไม่กี่วิเราก็จะชนะ สอง หนึ่ง เย้ ที่สุดเราก็ชนะนะคะทุกคน นี่คือสีหน้าของคนที่ชนะทั้งหมด อ่า ตัวเราก็อยู่ข้างหน้าเลย อ่า ตัวผู้หญิงผมม่วงทำไมไปหลบอยู่ข้างหลังเราล่ะนั่น โอเคค่ะทุกคนเตรียมตัวรอต่อไป เออวันนี้ขอเลือกแบบสีบ้างไหม ไม่เอา ห้าดีกว่า เราจะเลือกห้าเหมือนเดิมนะคะ เมื่อก่อนปกติมันจะมีแค่สองทีมนะ ตอนนี้มันมีห้าแล้วนะ ไม่ใช่ว่าครั้งหน้าอาจจะมีหกทีม เข้าร่วม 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 ปึ๊บปึ๊บ ชิบชิบ โอ้ รีบๆเข้ากันนะสิ มีคนไปอยู่สีดำด้วย ลองไปอยู่กันไหม คนนี้เก่ง ไม่ไป ไม่ไป อยู่อันนี้ดีกว่านะคะ มีห้าคนนะคะ เยอะๆ อ่า เลือกแผนที่นะคะ ขอเลือกเป็นลูกอม มีคนเลือกหรือเปล่า เอาพิซซ่าก็ได้ ใครเลือกเยอะสุดก็จะเลือกอย่างนั้น อ่า พิซซ่า พิซซ่ามีคนโหวตแปด รีบขี่มอไซค์เลย ไป ลุย อ้าว อ้าว เออ ไปค่ะ เลี้ยว อุ้ย ไม่ใช่เลี้ยว เลี้ยว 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 ไปค่ะ มุ่งหน้า เข้าไป ปิ้ว โอเค รีบๆเลยตอนนี้มีเยอะมากเฮ้ยนี่ไงคะเฟรนช์ฟรายอ้าวโดนแย่งแล้ว อ๋อเพื่อนเราเก็บนึกว่าคนอื่นแย่งถ้าเป็นคนอื่นนี่ ไม่ได้นะคะไม่ได้โอ้เส้นอะไรอะสปาเกตตี้เหรอ เป็นสีชมพูเลยนะคะต่อไป เอ่อไอศครีมนี่ไงเป็นไอศครีมแบบเป็นแก้วนะคะ โอเค ขวดน้ำอ่ะน้ำน้ำรสอะไรเนี่ยสีชมพู ทุกคนเจอใส่ลุงรีบเก็บเก็บเก็บยังโอเคเก็บแล้ว นี่ตั้งแต่ได้มานี่เพิ่งได้สี ใส่ลุงนะคะสปาเกตตี้เส้นสีชมพูใหม่แล้วจ้าสองอันเลย นี่ปุ๊บโอเค ต่อไป เออมันเรียกว่าอะไรนะแซนด์วิชเออเพื่อนเราเก็บไปแล้ว โอเคต่อไปสปาเกตตี้เจออีกแล้วแล้วก็ไข่ดาว สีชมพู แล้วก็อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็มีบรอกโคลีไหมเนี่ย อ่ะไม่มีแต่ว่ามีอยู่นะคะเป็นเนื้อ เอ่อ มีไก่ไหมเนาะมีไก่ไหม มี กุ้งกุ้งไม่มีมีปลาปลา อ้าวอันนั้นสีม่วง อันนั้นมันสีม่วงนะคะ มีอันไหนบ้างเนาะหมดยังหมดยัง แล้วว่าน่าจะต้องรีบไปแล้วนะคะ เพราะว่าดูสีอื่นเข้าไปกันหมดแล้วโอเคสีชมพูเต็มเลยเนี่ย ไป ปู ต้องต้องต้อง ไปเลยอู้ ตรงไปเลยนะคะตรงตรงตรงไป อ่าวางอาหาร กินทำการกินเอาไม่มีคนทำเลย อ่าทำอาหารนะคะมีคนกินอยู่สองคน อ่าเร็วๆโอ้นี่คืออาหารสูงมากเลยนะคะทุกคนโอ้แต่สีแดงสูงกว่าแน่ ทำอาหารเลยค่ะทุกคน อืมมีคนทำอาหารสามคนโอเคโอเคได้อยู่ โอ้เร็วมากค่ะทุกคน เร็วมากเร็วมากอุ้ยจะนำไปแล้วเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วก็จะนำเขา อึ๊บอึ๊บอีกสองชิ้นก็นำอีกสองชิ้นก็นำอุ้ยเขาไปรัวมากเลยเขาเจอของใส่ลุงค่ะ ของจะหมดแล้วของจะหมดแล้วของจะหมดแล้วไม่ได้การแล้วค่ะต้องรีบนั่งมอไซค์ไปแว้นแล้วเออแต่คงไม่ทันแล้วน่ะ ฝั่งนู้นเขากินกันไปหมดแล้วน่ะเราแว้นไม่ทันแล้ว ทุกคนเราแว้นไม่ทันแล้ววิว สีแดงชนะนะคะโอ้โหนี่คือสีหน้าของสีแดงนะคะน่ารักกันทั้งนั้นเลย เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็น่าจะต้องขอตัวลาไปแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบายอ้าว วู้